สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Nine of Swords Ten of Cups Six of Swords 5ไม้ ไพ่ Strength แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups Eight of Pentacles ไพ่2เหรียญ ไพ่ The Fool ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่เด็กถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The Empress ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวสิงห์ได้เป็นไพ่10ถ้วยเลย10ถ้วยเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีดีต่อกันและกันมากขึ้นสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในอดีตต่างๆที่ผ่านมาคุณสามารถเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้10ถ้วยมันคือหมายถึงความบริบูรณ์ถึงในเรื่องของความรักที่มีความผาสุกร่วมกันนะครับบางคนอาจจะได้ครอบครัวกลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีบางคนจะได้ในเรื่องของคอมมิตเมนต์บางคนจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่สามารถแบบมั่นหมายกันแต่งงานกันนะครับใช้ชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ร่วมกันเช่นกันนะครับดังนั้นตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าคุณปรารถนาสิ่งที่อยากจะได้ใน10ถ้วยเหล่านี้นะครับแต่คุณไม่ควรที่จะรีบแล้วก็เร่งจนเกินไปในสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยกำลังจะเกิดสุริยคราสเกิดขึ้นในราศีตุลคุณจะไม่สามารถที่จะรีบแล้วก็เร่งเกินไปได้นะครับดังนั้นคิดอะไรทำอะไรเนี่ยมีสติก่อนในการดำเนินชีวิตอย่าประมาทกับในเรื่องของการ ทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ได้รับผลในสิ่งที่คุณต้องการ อย่าคิดผิดทำผิดนะครับ อย่าหลงผิด อย่าเชื่อคนง่าย คุณควรจะต้องพยายามเหมือนกับมีจิตใจที่มีความหนักแน่นและก็มั่นคงเอาไว้ แล้วตัวคุณจะสามารถผ่านพ้นและปัญหาอุปสรรคไปได้ มีไพ่ Strength เกิดขึ้นไพ่ Strength เนี่ยแปลว่าไพ่ของชาวสิงห์อยู่แล้วด้วยนะครับใบนี้เนี่ยแล้วขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณสามารถสะกดข่มในเรื่องของอุปสรรคแล้วก็ปัญหา บางคนอาจจะบอกว่ามันจะไปถึงณจุดนี้ได้หรอ เพราะว่าตอนนี้ทะเลาะกันมีปัญหากัน หรือขัดแย้งกัน อันนี้เรามาดูมุมมองของคนที่มีปัญหากันก่อน คนที่กำลังมีปัญหาอยู่ในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ การไม่ยอมดึงดันกัน หรือว่ามีในลักษณะของการเรียกร้องคอมมิตเมนต์กัน บางคนอาจจะยังมีเหมือนกับวาจาคำพูดต่างๆที่ไม่สวยหรูไม่หวานหูกันนะครับ ทะเลาะกันอยู่ หรือมีในเรื่องของความคาดหวังในสิ่งต่างๆกำลังตีกันในเรื่องของ mindset ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ยังไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันได้ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของคุณคือ10ถ้วย แต่เขานะครับที่กำลังปฏิบัติต่อตัวคุณเนี่ยมันอาจจะอยู่ห่างไกลจากคำว่า10ถ้วย ดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสได้10ถ้วย ถ้าเกิดคุณนะครับพยายามปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ ถ้าเรารู้จักที่จะเหมือนกับใช้สติในการควบคุมนะครับตัวเองแล้วก็การเดินทางของความรักความสัมพันธ์ ต้องรู้จักที่จะต้องสมดุลแล้วก็ balance นะครับ2เหรียญ2เหรียญหมายถึงการทำสมดุลการทำ balance การทำในลักษณะของการที่ต้องผ่อนหนักผ่อนเบา อะไรที่หนักเกินไปควรจะต้องเอาออกไปบ้าง อะไรที่มันเบาเกินไปควรจะต้องถ่วงให้มันหนักเข้าไว้นะครับ เช่นอะไรบ้าง ผมเคยยกตัวอย่างหลายครั้งแล้วนะครับว่าอะไรที่น้อยเกินไป เช่นการดูแลการเอาใจใส่ การเห็นคุณค่าของกันและกัน การพูดดีต่อกันนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเติมเต็มได้ นี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องเติม แต่ส่วนที่คุณจะต้องลดคืออะไรบ้าง การเอาแต่ใจ การคาดหวังนะครับ การเรียกร้อง นี่คือสิ่งที่คุณต้องลดน้อยถอยลงไป2เหรียญมันคือการทำ balance แล้วก็สมดุล สังเกตดูว่าแม่มดคนนี้กำลังยืนอยู่บนไม้กระดานนะครับ ยืนอยู่บนเท้าทั้งสองฝั่ง เพื่อให้มันสมดุลไม่งั้นไม้กระดานจะ กระดกลงไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วมันก็จะไม่สามารถสมดุลอยู่ได้ การทำสมดุลในที่นี้ดูเหมือนง่าย แต่ตามจริงมันเป็นการแฝงปริศนากับไพ่นะครับ ไพ่บอกว่าถ้าเรารู้จักที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป วางแผนในระยะยาวสักนิดนึงอย่าเพิ่งเอาแบบตอนเนี้ย นะครับถ้าเอาตอนนี้ก็มีปัญหาตอนนี้แหละจากไพ่5ไม้นะเนาะ ไพ่เนี่ยบอกว่ามีไพ่9ถ้วยขึ้นมา9ถ้วยเป็นไพ่ของการรักตัวเองดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองนะครับถามว่าทำยังไงดูแลตัวเองรักตัวเองเนี่ย1คุณต้องไม่จมอยู่ในอดีตแบบนี้นะครับ9ดาบขึ้นมา9ดาบกับ9ถ้วยเนี่ยแตกต่างกันสิ้นเชิงคนหนึ่งก้มหน้าอยู่ในอดีตคนหนึ่งกำลังนะครับมองไปที่อนาคตแล้วก็กำลังเหมือนกับเต็มไปด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมจากธรรมชาติรับซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างกับในเรื่องของธรรมชาติเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้นทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับกับในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึก mindset ต่างๆอย่ามัวติดลบอย่ามัวแต่คิดอะไรเข้าข้างตัวเองอย่ามัวแต่คิดอะไรทำร้ายตัวเองในเรื่องของความรู้สึก สิ่งที่เราคิดไปมันคือสิ่งที่เรามโนไม่ใช่สิ่งความจริงคุณอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะครับไปตัดสินใครหรืออย่าเอาความรู้สึกของเราอะที่เราคิดได้เนี่ยนะครับว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้ถ้าคุณยังไม่รู้จักเขามากพอบางคนอาจจะบอกว่าหนูอะแค่เห็นเขาเนี่ยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วจริงอยู่ถ้าคุณเห็นแบบนั้นจริงน่ะมันก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่คุณก็มีความคิดที่ถูกต้องบ้างแต่บางคนเนี่ยนะครับ คิดยังไม่ถูกหมายถึงว่ายังมาถามอยู่แต่ว่าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเกินไปบางทีก็คิดผิดนะขนาดตัวผมเองเป็นนักพยากรณ์เนี่ยผมบางทียังคิดนะเข้าข้างตัวเองบ้างในบางครั้งและยังสามารถที่จะเหมือนกับคิดว่าคนนั้นจะต้องเป็นแบบนั้นคนนั้นจะต้องเป็นแบบนี้แต่พอเกิดขึ้นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเลยแต่เราอะคิดไปก่อนนะครับอารมณ์มันไม่เข้าใครออกใครนะ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องพยายามอย่าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมากจนเกินไปแต่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเลยนะครับไม่เชื่อตัวเองก็ไม่ดีนะมันหมายความว่าเราต้องสมดุลต้อง balance ไงบางอย่างเนี่ยอะไรที่ไม่ได้ยินจากปากเนี่ยจากปากของเขาอย่าเพิ่งเชื่อแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วอะไรที่คิดมากวิตกกังวลอย่านะครับพยายามฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาอย่าจมอยู่ในอดีตอย่าจมอยู่ในกับสิ่งที่มันแบบจบไปแล้วอะอะไรที่ผ่านไปแล้วควรจะให้มันผ่านไปเหมือนกับดวงตะวันเนี่ยกำลังจะขึ้นพ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วมันแปลว่าความหวังใหม่ของคุณกำลังจะมีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับถ้าเรารู้จักเปิดใจยอมรับ มีไพ่1เหรียญเกิดขึ้น1เหรียญเนี่ยเหมือนเด็กคนนี้กำลังได้เหรียญนะ เหรียญเนี้ยคือมันเหรียญแห่งความปรารถนาเหรียญแห่งความสุขความสมหวังและมี ดวงตะวันดวงเบ้อเร่อเลยนะครับที่สาดส่องมาเนี่ยมันคือความอบอุ่นความหวังใหม่มันคือความรู้สึกที่ดีที่คุณได้รับในสิ่งต่างๆแต่ว่าก่อนที่คุณจะได้รับแบบนี้คุณก็ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยจากไพ่เด็กถือเหรียญก่อนเด็กถือเหรียญเนี่ยคือเด็กที่มีคุณค่าในเรื่องของการเงินเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเด็กถือเหรียญอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภกันแล้วก็ราศีมังกรนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่อาจจะติดต่อสื่อสารกับตัวคุณนะครับเป็นคนที่เขาชอบคุณเป็นคนที่เขากำลังดิวกับคุณอยู่ก็เป็นไปได้เด็กธาตุดินเนี่ยนะครับเป็นคนที่ช้าๆแต่ได้พาสองเล่มงามตามโบราณของคนไทยบอกแบบนั้นเพราะว่าเป็นการเก็บรวบรวมโมเมนต์สิ่งต่างๆเราต้องเรียนรู้เราต้องเข้าใจเราต้องปรับนะครับเราจะไม่สามารถบอกได้ว่าฉันก็เป็นแบบนี้ของฉันตั้งแต่แรกแล้วอะ แล้วทำไมเธอไม่ปรับบ้างอะไรแบบนี้ครับมันเป็นการแบบโบยกันไปโบยกันมาแบบพาดไม้มันก็ไม่ดีนะดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณนั้นจะได้เนี่ยคือการเก็บเล็กผสมน้อยสุดท้ายมันก็จะรวมเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาไอ้เหรียญเนี่ยบางทีอะเราอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าในตามไพ่เนี่ยมันคือปริศนาเหรียญมันคือคุณค่าเหรียญมันคือสิ่งที่มันแบบเอาไว้เหมือนกับเปรียบเทียบกับในเรื่องของความรู้สึกของเราอะครับ ความรู้สึกของเราการที่ได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยตอบแทนกลับมามันคือสิ่งที่วิเศษสำหรับตัวคุณถูกไหมเพราะตัวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย10ถ้วยเนี่ยมันก็แปลว่าคุณก็ต้องได้ในเรื่องของความมั่นคงความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เราได้ลงทุนลงแรงเอาไว้สิ่งที่เราได้ทำนะครับ กิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันกับเขาหรือว่าได้เรียนรู้กับเขาได้เข้าใจกับเขาแล้วตื่นรู้แล้วกับในเรื่องของสัจธรรมกับในเรื่องของหลายๆสิ่งที่เข้ามาทดสอบกับชีวิตของคุณมันจะทำให้ตัวคุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้พยายามปล่อยวางความรู้สึกนะครับ Six of Swords คือการปล่อยวางการเยียวยาเหมือนแม่มดคนนี้กำลังจะเอาดาบนะครับดาบมันคือปัญหาและอุปสรรคเนี่ยที่คุณกับเขากำลังขัดแย้งกันแบบนี้กำลังจะเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับเพื่อให้ตัวคุณนั้นหลุดพ้นจากในเรื่องของสภาวะของการถูกจองจำเห็นไหมถูกจองจำถูกพันธนาการการคิดมากวิตกกังวลต่างๆคุณต้องรู้จักที่จะต้องสู้นะครับต้องรู้จักที่จะต้องเหมือนกับอย่ายอมแพ้กับโชคชะตาคุณควรจะต้องพยายามก้าวทุกสิ่งทุกอย่างออกมาก้าวทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากในเรื่องของฝันร้ายกับสิ่งที่มันไม่เป็นจริงสิ่งที่มันไม่สามารถเติมเต็มได้ แล้วค่อยๆปล่อยวางนะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Fool The Fool คือ Freedom คือหมายถึงการทำอะไรก็ได้เปิดรับนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้กับธรรมชาติแล้วก็เปิดหูเปิดตาเดินทางท่องเที่ยวก็ได้มันจะทำให้ตัวคุณรู้สึกฟื้นฟูในสภาวะจิตใจที่ดีขึ้น แล้วก็อย่าไปคาดหวังคาดหมายจนเกินไปอย่าจดจ่อจนเกินไปอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปแล้วปัญหาต่างๆของคุณก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ไปได้นะครับจากการปลูกมุมมองนะครับในเรื่องของ mindset ความรู้สึกและเรียนรู้ปรับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสามารถ ปรับกันได้จูนกันได้แล้วก็เรียนรู้กันได้เข้าใจกันได้ดีนะครับสุดท้ายมีไพ่ใบนี้เลย The Empress The Empress แปลว่าคุณยังสามารถเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้นะ คุณยังสามารถที่จะเป็นความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นปรารถนา จาก2ใบนี้แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความหวังการแต่งงานการมีคอมมิตเมนต์หรือการมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีการพัฒนากับศักยภาพกับ พลังงานความรัก energy ต่างๆของคุณได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะพิชิตใจมัดใจเขาได้นะครับอย่าลืมนะพยายามทำตัวเป็น Empress ให้ดีนะครับ Empress หมายถึงการอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนมีความรู้สึกในสิ่งดีๆมอบแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเขาและคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวสิงห์นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ